ขึ้นมาบนดอยที่สูงที่สุดอีกดอยหนึ่งนะดอยปุย ก็เป็นสถานที่ร่มเย็นนะ ขึ้นมาวันนี้เย็นครับ
อุ้ยอันนี้สวยจัง
อืม
เราไปถ่ายรูปตรงไหนกัน
ทำไมมาตรงออกแดดพอดี
หกสิบบาท
ไปนู่นดีกว่า แดดพอดีเลยนะ
ไปถ่ายรูปเขาไปถ่ายรูปตรงไหนกันลูก
ปืนโบราณใช้ยิงช้างป้าด หน้าไม้มง
เขาไปถ่ายตรงนั้น ให้รู้ว่าเรามาแล้ว
มีร้านอาหารด้วยเหรอ
เอามันแก้วขึ้นไปตรงนั้นเลย เอาพ่อมาถ่ายตรงนี้ให้ลูกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องก่อนลูกแม่จะให้ถ่ายหนูถ่ายกับน้อง
น้องมันแก้วกับไก่น้อย
อ่ะสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะลูก
ฝรั่งก็มีขึ้นมาเยอะนะครับ
อะไรหลุดอะลูก
บนข้างบนมันเป็นร้านกาแฟ เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย เป็น signature ก็ว่าได้